สวัสดีครับ เอฟ ซี นาหยอดของศรีแสงดาวทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ จะมาทำการนะครับ ตรวจสอบแปลงนาหรือว่ามาเยี่ยมชมแปลงนาของโครงการนะครับ เนื่องจากว่า เราทำการหยอดข้าวไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับ เราจะมาดูกันว่านะ ข้าวมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลักษณะต้นข้าวของนาหยอด มันจะเป็นยังไงภายในหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากที่เราหยอดไปแล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็มีฝนมาบ้างนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงบ้าง แต่ต้นข้าวจะงอกและก็มีประสิทธิภาพยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ครับสำหรับแปลงที่เห็นตรงหน้านี้นะครับ เป็นแปลงของศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดนะครับ เป็นแปลงของ อ่า เจ้าของโครงการเองนะครับ ซึ่งได้ทำการปลูกข้าวด้วยระบบ จี พี เอส นะครับ โดยโครงการของศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดเนี่ยใช้ระบบหยอดข้าวด้วย จี พี เอส นะครับ และก็การเตรียมแปลงที่ดีด้วยระบบเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับ ว่าแต่ว่าทางข้ามน้ำมันอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยว มันข้ามไปยังไงครับเนี่ย โอ้ วันนี้มี เอฟ ซี นาหยอดมาดูนะครับ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ที่ ชีวิต ปกติก็อยู่ที่ เมืองกรุงนะครับ แต่ว่า ด้วยวิกฤตเศรษฐการของโควิดนะครับ ก็เลย จะต้องมาทำนาครับ เป็นไงบ้างครับมาชมแปลงนาหยอดวันนี้ครับ
ชอบ สวย
<laughs>
<laughs> หนูอยากไปทำบ้างอ่ะ
อยากทำต้องมีความรู้ใช่ไหมครับ
ใช
เดี๋ยว่ต้องมาเรียนกับโครงการศรีแสงดาวนะครับสำหรับแปลงข้างหน้านะครับ โดย ส่วนใหญ่นะครับ คนจะบอกว่าการจัดการหญ้าของศรีแสงดาวนะครับทำได้ยังไงก็คือเขา ถ้าเราหยอดแล้วนะครับ เราใช้เครื่องหยอดเนี่ยมันจะเป็นร่องนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เครื่องจักรหรือว่าใช้ อุปกรณ์เนี่ยสามารถที่จะ ทำต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของข้าวนะครับ มันจะแตกต่างจาก ข้าวนาหว่าน เนื่องจากว่าสีของต้นข้าวนะครับ จะรู้สึกว่ามีความเขียวแล้วก็ มีความ เริ่มจะทำการแตกกอนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปนะครับ เนี่ยครับสำหรับข้าวต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ มันจะเริ่มแตกกอนะครับ มีการแตกกอเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ เริ่มมีความเขียวความ สวยงามนะครับ แล้วก็มองไปก็สบายตาเนาะ เห็นไหมครับ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ จุดนี้ สำหรับ หญ้านะครับที่เรา ใช้นะครับคือ เป็นการไถล่อหญ้านะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมาเนี่ยวิ่งตามร่องได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถหรือว่าอุปกรณ์ที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือไอตัวพรวนดิน โดยใช้ร่องนะครับ นะครับ มองไปก็จะเป็นร่องเลยสวยงาม สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับใครที่อยากจะมาชมแปลงนาหยอดของโครงการศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับที่ โรงสีศรีแสงดาวนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวจะขึ้น จี พี เอส ไว้ให้นะครับเพราะว่า ทางเจ้าของโครงการเนี่ยทำป้ายไว้ให้เรียบร้อยนะครับว่าเดินทางมายังไงนะครับสำหรับ การ ใช้รถเข้ามานะครับถึงแปลงนาได้เนี่ยแนะนำให้เป็นรถกระบะนะครับหรือว่ารถที่ มีความสูงจากพื้นหน่อยนึงนะครับถ้าเป็นรถเก๋งก็ มาได้ไหมมาได้ถ้าฝนไม่ตกนะครับแต่ถ้าฝนตกหรือว่า มี ภาวะนี้ก็จะเดินหน่อยประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับจากปากปาก ทางเข้ามานะครับที่จากที่จอดรถนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ เห็นแล้วนะครับที่ แปลงนาหยอด ของโครงการศรีแสงดาวบ้านนาหยอดนะครับหนึ่งเดือนเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็มีลักษณะต้นเป็นแบบไหนนะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไป ที่กำลังจะทำนาเนี่ย อาจจะเปลี่ยนวิธีการมาเป็นการหยอดข้าวแห้งแทนนาหว่านกันนะเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ